เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะวันนี้ เราไม่ได้เอามาชีวิตเลยนะเรามาวิธีสร้าง บ้าน แค่2บล็อกครับบล็อกอะไรไปดูกันเลยครับ แนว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  ครับ วันนี้เรามาสร้าง บ้านแค่2บล็อก ก็เฉลยนะครับแค่บล็อกดิน2บล็อกนะ เขาก็ถามกันเฮ้ยสร้างได้ไงวะ เฉลยครับ แล้วก็ เคลียร์ดินตรงนี้ออกก่อนนะ แล้วก็แค่เอาบล็อกดิน2บล็อกนะ มาวาง ช่างโคตรอย่างง่ายนะ โคตรง่ายไปเลย เดี๋ยวชเวฟเก็บดินมา ต่อไปเรา ก็จะสร้างกี่บล็อกก็ได้นะ ก็แล้วตามใจแต่คุณนะ4บล็อกก็ได้ครับอย่างน้อย2บล็อกขึ้นไปนะ ต่อไปก็ขุดตรงนี้ครับ
ฮัลโหล
ปึ๊บ ปึ๊บ
ฮัลโหล
ปึ๊บ ปึ๊บแบบนี้ครับ
กินแล้วยิ้มมากอะไรมากมีความสุขมากเลย
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เนี่ยพี่ผมคุยโทรศัพท์ อย่างนี้ปึ๊บ
ประเทศที่นี่
ปึ๊บนี่ครับ
ค่ะ
ปึ๊บ
ไม่มีดี
ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บแบบนี้ครับปึ๊บ
ค่ะ
ปึ๊บ
แต่ไม่อยู่กันนะ
ปึ๊บ
คืออยากไป
แบบนี้นะปึ๊บตรงนี้นะปึ๊บ ตรงนี้ทะลุ
ค่ะ
ไปแล้ว ปึ๊บโอ้ยกระตุกกระตุก ปึ๊บ ปึ๊บ
ค่ะ
ปึ๊บ ปึ๊บ
ค่ะ
ตรงนี้ก็อุดมันไปครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับบ้านเรา
ไม่ นะ
ก็ นะ
เมน้องไม่เล่นด้วยน้องอัดคลิปน้องอัดคลิปอยู่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ครับกันต่อกันเลยนะครับ ก็วิธีสร้างนะครับนี่ครับคุณก็แค่ทำโครงข้างในของคุณให้เสร็จนะครับ คุณก็จำบ้านของคุณให้ดีครับก็อุดแบบนี้ไปเลยนะครับนี่ก็คือว่ารับแล้วนะ เดี๋ยวไปว่ากันต่อไป นะครับก็เนียนมากๆเลยครับบ้านหลังนี้ คุณก็แค่เอา ตกหินชุบมาก็ได้ เราก็หาชุบ หรือว่าเอาอะไรก็ได้นะ แต่คุณอย่าให้คนอื่นรู้นะว่า มาเป็นบ้านนะครับนี่ครับ นี่ครับเอานี้ไปเลยครับ ดอกไม้ไปเลย นะครับเอาดอกไม้ไปนะครับ แค่นี้ก็คุณก็ได้บ้านรับแล้วนะครับ นี่ วางดอกไม้ไปครับแล้วก็ อุดข้างหน้าครับ บ้านเฟี้ยวครับ เฟี้ยวกระเทียมดองนะ ก็อุดข้างบนเข้าไปนะครับทำเนียนครับทำเนียน ถ้าคุณทำแบบนี้ก็ไม่ค่อยเนียนนะ เนี่ยมันก็เป็นบ้านแล้วก็ตกแต่งให้สวย ก็อาจ เดี๋ยว วันนี้ก็เวลาน้อยนะ เดี๋ยว part หน้าโอ้โห อันนี้ก็เป็น ถ้าเกิดว่าครบ5 วีโอนะจะเป็น season เลยนะครับนี่ก็ season นี้ก็จะเป็นการสร้างบ้านลับนะครับ เนี่ยพอคุณเตะเข้ามาตัวนี้ครับนี่เห็นไหม หรือว่าคุณก็จะขุดลงไปอีกนะครับ ก็เป็นบ้านลับได้ครับ เลือกข้างใน แค่ดูข้างนอกแบบนี้ครับ ดูข้างนอกแล้วมัน ไม่รู้เป็นอะไรมันไม่สวยนะ พอเข้าข้างในนะโอ้โหอาณาจักรเขต แบบว่าเป็นเมืองหมู่บ้านในบีซีอยู่ข้างในเลยนะ ก็ดอกไม้ไปปักอีก2ดอกนะ เพื่อความไม่หลงบ้านนะหรือว่าจะเอาท็อตมาปัก รอบๆก็ได้มาปักประตูก็ได้นะครับ ก็สำหรับเล่นเลสสเปรย์อาชูรอดเนี่ย นี่ครับสร้างบ้านลับแล้วก็ หรือว่าจะข้างบนก็จะขุดรูไว้นะ เพื่อเป็นการเนียนนะขุดรูแบบนี้ครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เอา ปึ๊บ ปึ๊บเนี่ยก็ขุดรูแบบนี้นะ แล้วก็คุณก็ เอาดินมาอุดแบบนี้ แบบนี้ก็เฟี้ยวได้นะครับโอ้ หรือว่าจะทำให้มันขึ้นไปสูงๆกันเลยนะ เดี๋ยวนะกินค้างนะตัวนี้ เดี๋ยวนะคลิปค้างแป๊บนึง โอเคโอ้ part นี้ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับ Minecraft เอาชีโร่นะครับ หรือไม่ใช่ Minecraft เอาชีโร่เป็น season เลยนะครับ ติดตามเรา part หน้า นี่ครับ โคตรส วยเลย บายครับ กาเฟซี คาบาราคีกา ฮัลโหลคีกากา คาเรดีราบาบาลาเรบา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 ราบาดีราบาซูเวซารุกากา ดิโกเรเกโกโกโกเกโกเรกากา เกโกอาริกา โกเรโอเร โอราฟาฟา ดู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 。